สวัสดีนะครับอ้าวไม่ได้สั่งของมา ระยะหนึ่ง สั่งมา อันนี้ช่างในนะครับช่างในการันตีเลยเพจนี้นะครับ อุปกรณ์คือ rivet nut นะครับ rivet nut ก็คือตัว rivet ที่ สร้างเกลียวแล้วจะมี nut ก็คือน็อตนั่นแหละครับเป็นเกลียวเกลียวในนะครับแบบฝัง นะโดยใช้ rivet ดึงยึดอยู่กับ ชิ้นงาน นะครับก็เพิ่งมาเพิ่งเพิ่งส่งมาถึงนะครับ โดยบริษัทขนส่งสีส้ม โอเคอันนี้ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรฝนตกครับ ฝนตก ทั้งวันแน่วันนี้อ่ะมา มาดูกัน มือเดียวเหมือนเดิมนะครับไม่มีอุปกรณ์ไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีอะไรสักอย่างฉีกเลยแล้วกันเอา มา ฉีกเลยแล้วกัน อ่า นิดหน่อย อืม ก็แพ็กเกจก็โอเคนะครับเป็นกล่องเครื่องมือดูดี นะครับเป็นกล่องเครื่องมือดูดีเลย อ้าว โอ้โห แน่นดีแท้เนาะ อืม อ่ะ นะครับ รูปทรงสวยงาม น่าใช้นะครับ ก็ ไม่ต้องห่วงนะครับราคาหลักร้อย นะครับราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทมาเปิดเลย แทนแทน จะเป็น rivet nut หรือว่าจะเป็น rivet ย้ำ <laughs> อ้าวปั๊บ อ้าวปั๊บอีกแล้วอ่าเปิดขึ้นมาก็จะเป็นคู่มือการใช้ nut riveter นะครับโอเคมีนี่นะครับ nut ที่เขาว่า nut nut ก็คือน็อตนั่นแหละ ครับอันนี้อันนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบสอง อ่าจะเป็นจะเป็น เอ่อ M M M สิบหรือ เอ็ม แปด เบอร์สิบสอง จำไม่ได้ละ นะครับ ก็จะมี มีหลายตัวนะครับมีหลายเบอร์ที่ใส่เป็นน็อต อันนี้ก็น่าจะเบอร์แปดน่าจะเป็น เอ็ม สาม เหรอ ครับมีเบอร์แปด โอ้มีเล็กสุดเลย มีเล็กสุด ก็โอเคนะครับ อันนี้น่าจะ เอ็ม สาม นะครับ เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก เอ็ม แปด เอ็ม สิบ สิบสอง อ่า อ่า นัดก็จะมีอยู่ตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ด มีเจ็ดเบอร์นะครับ เบอร์ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ตัว เจ็ดสิบ ตัว อันนี้ก็คือ อุปกรณ์ที่เอาไว้ขันนะครับ ขัน ตัวหัวนัดพวกนี้นะครับ หนึ่งเครื่องมือหนึ่งชิ้น แล้วก็ แล้วก็ตัวดึงนะครับ ตัวดึงนัด ตัวดึงนัดคือคือตัวดึงรีเวทนั่นแหละ นะครับ ตัวดึง ก็มีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดเบอร์ ก็โอเคนะ โอเค คุณภาพเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองใช้กัน นะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าตรงปกนะครับ ตรงปก อ่า ช่างใน บอกว่าใช้ดีพี่ โอเคเลยเจ้านี้ก็เลย สั่งมาใช้บ้าง จำเป็นต้องใช้นะครับ การทำรถ สมัยนี้นี่เจาะตาเกลียว <laughs> บางทีมันยาก นะ ในบางจุดในบางอะไรที่ อ่า พื้นงาน ลักษณะงานมันบาง บางเกินกว่าที่จะ ตาเกลียวนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวก็มาดู ค่อยๆมาดูกันนะครับว่าการ การใช้งานเป็นยังไง ช่างในบอกว่า ดีพี่ใช้งานดี เบาเบาแรงเบาแรง นะครับ ช่างในก็คือวินัยไกรภูลที่เรารู้จักกันนะครับ เดี๋ยวนี้ ผลิต ของแต่งของตัวเองละ จะจะจะก้าวไกลไปต่างประเทศละ <laughs> เอาก็ต้องขอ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 บคุณช่างในด้วยนะครับ ที่การันตีเพจนี้ให้ ก็สั่งมาแล้วก็โอเคครับ ตรงปก อุปกรณ์ครบตามที่โฆษณานะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ rivet nut ชุดนี้ ใช้ดีไม่ดียังไง เดี๋ยวผมต้องลองใช้ก่อน แต่ช่างในเขาบอกว่าใช้ดี อ่า ก็ ก็ ก็คงต้องเชื่อเขานะครับ ก็มีประโยชน์แน่นอนครับสำหรับ อ่า ช่าง อ่า custom มอเตอร์ไซค์จะเล็กจะใหญ่จะงื้องานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ ลักษณะการฝัง เกลียว แบบนี้นะครับ ใน ใน ในชิ้นงานที่เป็นลักษณะที่บางไม่สามารถตาเกลียวได้ ใช้แบบนี้ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลย โอเคขอบคุณครับ มี สินค้าตัวไหนอีก มีโอกาสก็จะมารีวิวการันตีให้เพจเขาแต่ถ้าเพจไหนเขา ของไม่ตรงปกผมก็ด่าเละนะอ่าลองดูลองดูโอเคครับผมขอบคุณครับ